ทิตต yes ิริยาโยโสเอวเมสุตังเอกังสมยังภะคะวะขยายังมีหราติขยาสีเสสะทิ่งพิโคสหาเสนาตตะโคภะคะวะพิโคมันเตเสสะพังพิขเวทีตั้งจินจะพิขเวสะพังอทิตังจะกุงพิขเวทีตังรูปาทิตาจะกุญญาณอทิตังจะกุศมภาร โสทิโตยัมปิทังจะภูสามภาสปะจะยาวปชะติเวทะยิตังสุขังวาทุขังวาทุขมะสุขังวาตัมเปีอทิตังเจนะอทิตังอะทิตังราคะกขินานโทสะโทสักินามูหัคินาทิตังชาติยาชรามรณินาโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมานสิอุปายา เสยทิตตังติวธามิโสตังอธิตังสติตาโสตวิญญาณังอธิตังโสตสัมภะโสติโตยัมปิทังโสตสัมภะสัจจะเจ้าปัจจิเวทิตังสุขังวะทุกังวะทุกขมาสุขังวะตัมปบอยทิตังเกนาทิตังอธิตังราคะขินาโตสัตขินาโมหะขินาทิตังชาติยาชรา ารณีนาโสกเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนาเซหิอุปายาเซหิทิฏฐิวัฏามิการนทิตตังคันธาทิตตานวิญญาณาทิตังกานาสัมภสติโตยัมปิตังกานาสัมสปัจจาวัปจิตเวทิตังสุขังวุขังวาตุขมาสุวตัปอิตงเกนาิต अतीतांची तो साक्षिना मोहाखिना अतीतंगाचरामरणी सौख्ये परीदेवे तो खेहि उपायासे अधिता शिव्हा अतीता रसाता शिव विज्ञान अधिता शिव सफारसी ยัมปิทังชิวหาสามพระสาวาทเจ้าปัจจิเวทายตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมัสุขังวาตามปิอาทิตังเกนาทิตังอาทิตังราคะคินาตสักคินาโมหคินาอาทิตังชาติยาชรามรณรนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนะเซหิอุปายาเซหิอาทิตันติวะทามิกายวิตตโตโพธพาทิตตากายวิญญาณังอาทิตังกา ยสัมภัสสทิโตยัมปิทางกายสัมภัณสปัจจายาปิเศิเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุขมสุขังวาตัมปิหะทิตังเกนาทิตังอทิตังราคะขินาโตสักขินาโมหะขินาทิตังสาติยาชราเมรินาโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนะเสหิอุปายาเสหิอทิตันติวธาเม มโนุที่ตัวธรรมทิฏตามโนุที่ตัวธรรมทิฏตามโนวิญญาณังทิฏตังมโนสัมภัสโสที่ตัวยำผิดทางมโนสัมผัสสะบาทจะยาวปัจจิเวทิตังสุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอทิฏตังเขนาทิฏตังอทิฏตังราคะขินาโทสักขีนาโมหะขีณาทิฏตังชาติยาชรามรรณะโสเกหิปริเทเว ทุเขหิยทุมนาเซียปายาเซียทิตันติวธามีเอวังปัสสังพิกขเวสุตวาริยสาวกุจาวกุสมิงเปนิพินตเทียรูเปสุเปนิพินตเทียจักกุญญาเนเปนิพินตเทียจักกุสัมภเสเปนิพินตเทียยมปิทางจักกุสัมภะสปัจจยาวปจติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาตุขมาสุขังวาตาสมิงเปนิพินตัเท โสตัมมิงเปนิพินทัดีสะเทีสุเปนิพินทติโสตวิญญาณีเปนิพินทตดีโสตสามภเศเปนิพินทตดีย่อมปิทางโสตสัมภัสปัจจะยะอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุขมสุขังวาตัสมมิงเปนิพินทตดีขานัสมมิงเปนิพินทัดีขเทสุเปนิพินทติีขานวิญญาณีเปนิพินทตดขานะ สัมภเสปีนิพินทติยมไปทางคานสัมภาสปัจจยาปัจจิเวทยยตสุขังวาทุขังวาทุขมาสุขังวาตาสมิงเป็นิพินทัติชวหยเปีนิพินทติรเสสเปีนิพินติชวหวิญญาณีเปีนิพินทติชวหสัมภเสเปนิพินทติยํอมไปทางชุวหสัมภัสปัจจยาปัจจิเวทยยตา สุข so ังวะทุขังวะทุขมะสุขังวะตาสมิงเปีนิพินทติกายาสมิงเปีนิพินทัตติโพธเพสุเปีนิพินทติกายวิญญาณีเปีนิพินทติกายสัมพันเสพีนิพินทติยัมปิธางิกายสัมพันสัพเจ้าปัจจิเวทยิต้าสุขังวะทุขังวะทุขมะสุขังวะตาสมิงเปีนิพินทติมานาสมิงเปีนิพินทติธรรมเมสุเปีนิพินทติ มโนวิญญาณนเปีนนิพินทติมโนสามเสเปีนิพินทเตยยำปิทางมโนสามภาสปัจจะยำปัจจิเวทายตังสุขังวาทุขังวาอทุขมาสุขังวาตาสมิงเปีนิพินทเตียนิพินทางวิราชติวิราคาวิมุตติวิมุตตาสมิงวิมุตตามีติยานา อุทิจีนะชาติวสิตังธรรมจริยังกตังกรณิยังนาภรังอิธัตตายติประชานาคีเตอิตโมโวจภควาตมะนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันตุมสฺมินจปนาเวยยากรณสมิงปญฺญมาเนตสภิกขุสหสาสานุปาทายอสเวอสเวนจิตานิวิมุตฺติํสูเต สามนนตัลขนะสุตังเอวมิสุตังเอกังสมัยังภะคะวาหารานาสียังวิหารติสีปตะเนมิขะทาเยตตะโคภะคะวาปัญจวัคคีย์ภิกขุอามันเตสีรูปังภิกขเวนัตตารูปัญจยังทางภิกขเวตาอภิสสานิทางรูปังอาภาถายะสังวัตตยะานพิธาตะรูปเป็งมิรูปังหูตอวมิรูปังมหูสิติยะสมาจโกร พิกเวรูปังนัตตาตาสมารูปังพาทายะสังวัตติเนจลาภติรูปเวงเมรูปังหูตุเอวงเมรูปังมหูสิเตเวทนานัตตาเวทนาใจทังพิกเวอตาภวิสานิทังเวทนาพาทายะสังวัตตยระเพตาจาวทนายะิวงมีเวทนาหูตุเอวงมีเวทนามาหูสิเตยะสมารจะโคพิกเว เวทนานาตาตาสมเวทนาพาธายาสังวัตตินาจลาฏิวทนาญาอิบมีเวทนาหูตุเอวมีเวทนามาหูสิติสัญญานาตาสัญญาใจธรรงพิกเวตาภวิสันญาังสัญญาพาทายาสังวัตตยละเภตาจาสัญญาญาอิมีสัญญาหูตุเอวมีสัญญามาหูสิตีสมาจโคพิกเวสัญญา อนัตตาตาสมะสัญญาภาทายสังวัตตินะจลลาพติสัญญาเยวุเมสัญญาหูตุเยวุเมสัญญามาอะหูสีเตยสังคาราอนัตตาสังคาราจหิทังภิกขเวอัตตาภิกขสังสุนัยทังสังคาราภาทายสังวัตเตยุรภเพตจะสังขารีสุเฮวุเมสังขาราหูตุเยวุเมสังขารา มาเฮสุนเตียสมาจโคปิเขเวสัคารานตาตาสมาสังขาราภาทายาสังวัตตินาจลาปฏิสังขารีสุเอวุเมสังขาราหูตุเอวุเมสังขารามาอหิสุนเตีย วิญญาณังอนัตตาวิญญาณนันใจทางพิขเวตาภเวสานิยธรรมวิญญาณังอภาตายาสังวัตตยญาลาเพตตาจาวิญญาณีวังมีวิญญาณังโหตุเอวังมีวิญญาณังมาโหสีติยาสมาจโกพิขเววิญญาณังอนัตตาตาสมาวิญญาณังอภาตายาสังวัตตินาจลาภติวิญญาณีเอวังมีวิญญาณังโหตุเอวังมีวิญญาณัง มหูสิติตังจิมัญยาธาภิกเวรูปังนิจังวาอนิจังวะเตอนิจังพันเตยมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาทีทุกขังพันเตยมปนานิจังทุกขังวิปริณามะธรรมังกันลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหัมมะสมาเอโสเมตติโนเอตังพันเตตังจิมัญยาธาภิกเวเวทนาณิจาวานิจาวาเต อานิจจพันเตยัมปนานิจจทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจทุกขังวิปริณามธัมมังการังนุตังสมมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสเมนเอโสเมตติโนเฮตังพันเตังตังจิมันจะถาภิกขเวสัญญานิจาวานิจจวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจจทุกขังวาตัง ทุกขังวะติทุกขังปันติยัมปะนะอนิจจังทุกขังวิปะรินามะธัมมังกังลังนุตังสัมมุนุปัสสิโตองค์เอตังมะมาเอโสหะมะสะมินะเอโสมิอะตะติโนหีตังพันเต ตังจิมันจะาภิกขเวเวทนานิจาวานิจาวาเตนนิจาพันเตยัมปนานิจังสุขังวาตังสุขังวะเตตุขังพันเตยัมปนานิจังสุขังวิคุรินามธรรมังกันลังโุตังสมโนปสิตุงเอตังมะมะเอโสหามะสเมเอโสเมตาติโนเอตังพันเตตังจิมันจะธาภิกขเวสัญญานิจาวานิจาวาเตนนิจาพันเตยัมปนานิจังสุขังวาตัง สุข <Es> ังว่าติสุขังพันเตยมปนานิจังทุกคังวิปริณามะธรรมมังกรังโุตังสัมโนปสิตรงิตังมัวไม่โสหะมัสมิโสเมตติโนเอตังพันเตตังกิงมัญตาภิกขเวเวทนานิจาวานิจาวาตีนิจภาพันเตยมปนานิจังทุกังวาตังสุขังวาติสุขังพันเตยมปนานิจังทุกคังวา ทุกคังวิปรินามธรรมังกันลังนุตังสัมนุปัสสิโตเอตังหัเอโสหามัสมมเอโสเมตตาติโนเอตังพันเตตังจริงมัญจะาภิกขเววิญญาณังนิจังวานิจังวาเตีนิจังพันเตยำปนานิจังทุกคังวาตังวาตีทุกครังพันเตยำปนานิจังทุกคังวิปรินามธรรมังกันลังนุตังสัมนุปัสสิโตเอตังหัเอโสหามัสมม เอโสเมตาติโนเฮตังพันเตตัสสมาติหาพิกเวยังกินเจรูปังอตีตานาคตะปจุปันนังอัจฉตังวาพิเหต้าวาอุราลิกังวาสุขุมังวานินังวาปณีตังวายันตุเรสันติเกวาสัพพังรูปังเมตังมะมะเนโสะมัสมินะเมโสตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมมปัญญายะทัตตปภัง ຍະກະຈິເວທະນາຕີຕານະຄະຕະປະຈຸປັນນາສະທາວະພິທທາວາອຸຣາລິກາວະສຸໂຄມາວະຫິນາວະປະນີທາວາຍະທຸເເສສັນຈິເຄວະສັບພາເວທະນາເນຕັງອະມະເນໂໂຫມະສະເມນະເມໂສທະເທວະເມຕັງຍທາພູຕັງສັມມາປັນຍາຍະຕະຕະປັນຍະກະຈິເວ Sanjati tana kada pacu pana cetawa pahit tawa urarika wa, wa, wa suku mawa hinaawa pani tawa yature san tikewa sapa sanjani tangomaneso hama samina so mesa wa wata te putang sama paniaya tada pang iyekeke e sangkara tita na kada pacu pana cetawa pahit tawa สันติเกวะสัพเพสังขาราเนตังมมะนิโสหัมมาสัมวินะเมโสอัตตาเทวะเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายะทธปังยังคินชีวิญญาณังอตีตานะนะคะตะปัจจุบันังอชะตังวาผิหิตะวาอุราลีกังวาสุขุมังวา ทินังวะปณีตังวายันตุเรสันติเกวะสาพัพพัญญาณังเนตังวามะเนโสหะปัสาม,ามิเนเมโสตตาเดวะเมตังยะถาภูตังสัมมะปัญญายะธาทัพพังเอวังปัสสังพิกเวสิตวาริยะสาวกอรูปัสามิงเปนิพินทัติเวทนายะเปนิพินทัติสัญญายะเปนิพินทัติสังขารยิยสุเปนิพินทัติวิญญาณสัมมิงเปนิพินทัตินิพินทังวิราชติ Wiraka wi mutha te wi mutha sa ming wi mutha mi tiyana PRAMACARIYANG sa te wusitang pramajariyang katangkara niyang na parangitataya ti tiitamo wucha pakawata mana pencapokia biku pakawato kasitang api nandongi masamin KARANA yakarana sa ming panyamane pencapokia nganupa taya နေတာနိဝိမုจ ình สูติ